สบายดีป่าลุงพ่อกับสองน้องมิดป่าลุงสบายดีเอฟซีทุกท่านมันนี้ออกมาทางใหญ่อีกแล้วไปไลอ,ออกมาวิ่งมันมวยมากินข้าวกับหมูสองคนเป็นยงมาสามคน <c oughs> จับสบายดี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 จับมายัง กินข้านะโอุ้ยสิกับนันยังไยอันนี้มีลิเดาตอนนี้เขาก็นั่งเขานั่งทากินนั่นเขาอยู่บนเว้พากันมาสร้างสร้างกินเขา กำลังเลีย้ยงไรหนึ่งแล้วก็พากันมาเลียกินข้าวแกมทางหั่นเก่าหั่นเดิมอันพัดกระเพราหมูยั่งขอบมันทานกินข้าบ่เจาะบ่เจาะกัดจาะสิเออแล้วจะนั่งทานซ่อมบุษากับบุมบิ <BROWN> ๊มจักเสื่อนะเฮ้ย มากับเสี่ยวไปเลยสามคนสามเสี่ยวไอมาสามคนไอมาสคนบดีมาสี่ไปบ่ดงผู้สาวนะเฮ้ยดงผู้สาวน่อไปบ่ดงผู้สาวน่อไปบ่โอ้บ่มาลอยแล้วนะเฮ้ย เส้นทางเงินเข่าในเมืองอันนี้ไปเลยเมืองสงขลาเข่าเขาจะเฮ้ไเขาห้องไหนยังบุษัมในสัปตัวในนามวุลย์ยังสองทุงสุกบุษังว้าจะสิ่งจันเกี่ยวขึ้นวันนี้นัดจ้างเอาใครอยู่จ้างเอาใส่สุดนักเรียนเลยตอนนี้ มันเป็นนักเรียนดิมันเป็นนักเรียนนั่งเงนทานนี่ก็้เตะไปเลยสามจานจานละสิบห้าบาทจานละสิบห้าพันบาทสี่สิบกว่าบาทใส่ซิงก์มา มาเห็นข้างหลังนะ่ะจนหัวเพิงตอนนี้เกือบชั่โมงจังนาทีเลยสี่สิบเจ็ดตอนนี้หิวเขาแห้งตอนนี้บูเดนมาแนมผู้ช้าได้ดิแล้วก็มาเวียกเลยครับมาแวะกินขา้าวข้าวเท็่ปงผู้เชากับแนมอยู่นยหน่ิดนึงแนมอยู่นยหน่ิดนึง ถ้ากระบอเป็นพกควนี่เนาะพอพกควรเราเห็ดหลายเราได้เราเห็ดได้หลาย <c oughs> <c oughs> นางถ่าเต่านลงนมาเพัดกะเพราหมุงไร้ไร <c oughs> ้เถือ่อนได้มานี่ยักเถื่อแล้วปล่า <c oughs> สี่เถื่อเปล่มากินน่นนี่

ที่ป่าู้นอดทอ่เทียมรไหม่าจกินเบิร์ตอยู่เครฮะร้ายกันซิกิวเบิร์แน่น่เกับหลังเลยัไม่ด้เบิร บอกแล้วเสร็จแล้วเรีย่านะเราเริ่มแหลนไลและโควิดสีเศียวโควิดสีเขวหล้วสิเปียวโควิดมาอีกกะปุกสีบ้านอยาเปียวโควิดมาอีกยบูชม ก่อนมากระบดตามันด้มากกับหมูไเมืม่อนะฮะมาม้าหามประแวกกินน้ามืาอ้าวะถ้ามือใช้ด่นนวนคงใจจะฮิวข่าไว้จะเคยเมื่อ้ร ไม,ม่ได้ว่าเราจะมถาถ่าจคมาถ่ายด้วเราบอกมาหาเลยนะผัดกะเพรา กับตาแข่งแข่งกันให้จด้วยก่อนให้กับตายกินดีไหม ข่แห้งม่ต้องวขอแห้งบ่อยรแหิจะสิบ่ายมงจะสิบ่ายโมงเดยมึงเห็นจะมองวะเจมงเ่เสมงเ่งเมงสามสิบนาทีไปเยกกันจิฮอดบปดโมง แขหทางขอลุงอ้เแ้มซอเข้มทำดคอแนม้าล้อแนมเขาเจอแนมมาด่าผมจะแนมบนแล้วแนมเขาเขาแนมเขาเ้าข้เบินเขาเขาบินเขา

ไม่อยอว่ากก็ห้ากัะหิวขาแห้ง เดี๋ยวข้าลุงบอยแต่เขามา่ได้ไปเขาไปโรองเีย็นหนักหนักมืยไปโรองเียนเอาวันถักนะเขาจะเดิไปอยู่ ผมนาะห่กำลังก็แาบ่งเาขายรากี่เาหลักาที่เสยงเลยหงโอ้แตน้มเนี่ย้จะเสียล้ก็หลังหันมาเลยนะไว้ ปลงเลยกินหนเัดได้ใครกินมันบดนห้ออกับได้อกับบ้านวปลาหมึกนะจงแวดก็ได้ปลาหมึกขิงขาวก็เสีอิ่มเพ่มานนี้ไม่ยต้องจบลนี้แล้วไปลุ้นคิปม่พอกันใหม่กดไลคกดแชร์กดติดตาม่องนมิตรได้ปลุงสบายดี